ไปที่ตะกร้าแล้วหมดเหรอคะ ของหมดเหรอคะ ลองจิ้มใหม่อีกทีนึงนะคะ ในตะกร้า
ซื้อของเหรอ
เขาบอกว่าของในตะกร้าที่สองหมด
แล้วก็บอกคน
สบายทุกที่
ขอบคุณ 1,200 ค่ะขอบคุณ 1,200 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตะกร้าที่สองอะไรเอ่ย อ๋อผ้าอ้อมผ้าอ้อมหมดเหรอคะ เขาบอกจิ้มไปที่ตะกร้าสองแล้วหมดของหมด
ต้องรอร้านเขาเติมอีกทีนึง
ต้องรอร้านเอาของมาเติมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แวะเข้ามาดูเรื่อยๆ
แวะเข้ามาดูบ่อยๆนะคะ ทุกเย็นอาหารเช้า เอ้ยอาหารเย็นทุกเย็นหลังไอ้ช่วงอาหารเย็น
ของฉัน อย่าให้เดเวนต้องทำงานนี้อีกต่อไป รักคืนนี้ 20:20 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus กลิ่นออกยาออกข้าวข้ามคืน ใช้ดาวนี่ใหม่ด้วย Night Perfume Her ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนานใหม่
สงสัยของหมดตะกร้า ตะกร้าสอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ให้ดอกกุหลาบนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณ 1,500 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยิ่งบวกยิ่งบูสต์ใหม่บวกด้วยกลูตาไทยา
พ่อมีกำลังใจเยอะแยะเลย
ท้องแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน เล่เพิ่มปริมาณจอยได้เยอะเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เป็นแอคชั่นแฟนตาซีที่คนดูยกนิ้วให้กับความสนุกแบบไม่พัก งานแอคชั่นก็ดี งานโรแมนติกก็โด งานนี้คู่ผู้จัดพี่หงธนิธิและพี่อุพัชนีฝากบอกทีมเกรซกับทีมเต้ยให้เตรียมสนุกกับโจทย์ใหม่ๆในละครงูปราบมหา
คันแขนเหรอคันไหม
เลยค่ะ
คันแขน
ผ่านครึ่งแรกแต่ระดับความมันไม่พัก
ไม่คันกลัว
ไม่
ล่าสุดผู้จัดหัวเพียง
มดมันขึ้นมา
อ๋อมดมันไต่ตัวพ่อ
พรพี่หงธนิธิพี่อุพัชนีแท็กทีม spoil ครึ่งหลังฟังแล้วรอลุ้นไม่ไหว
มดมัน มา
อืม
เมื่อสองพระเอกตำรวจกับโจรเกรทวรินทร์เต้ยพงศธรจับมือกันลุยคุม
พ่อโดนมดไต่
ก็
โจรทวีความเดือดคูณสองแถมเรื่องราวความรักก็ลุ้น
พ่อโดนมดไต่มดไต่ มดดำมันไต่ไต่ตัวพ่อ
กันให้แน่นยิ่งใครยังไหวไปต่อห้ามพักในงูปราบมหาภูตค่ะ
จำแล้วมดอะไร ปรับ มาเรา
พ่อเดินหน้ามาหน่อยนี่ไปไกลจัง
ที่ไปกินน้ำ
ถอยไปจะติดไมโครเวฟแล้ว <laughs>
มันไปกินไม่กินน้
ฮะ
ำมดมันกินน้ำ
มดมันมากินน้ำ
ทีนี้ กัดปาก
มดมันหิวน้ำ
นอกจอหล่อแกร่ง
กัดปาก
ต่อสมิทธาชวิมาร่วมสร้างเซอร์ไพรส์เขย่าหัวใจคนดูกับบทศิวาดาราหนังคารมเจ้าชู้ถึงสมิธจะบอกว่ายากมากกว่าจะหาจุดลงตัวเจอแต่ซีรีส์
อุ้ย
ต้องยกนิ้วให้
อุ้ยมีคนซื้อสินค้าแล้วขอบคุณมากนะคะ
แน่ห้ามพลาดกับ
ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆค่ะ
อะไรนะ
ขอบคุณนะคะที่ซื้อสินค้าให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
คู่พระนายจูเนียร์กาจบัณฑิตและฟลุ๊คพงศพัฒน์พร้อมใจกันประกาศพลิกสูตรความสัมพันธ์ระหว่าง
พ่อยิ้มพ่อยิ้ม
หมอปากแจ๋วจีที่คอซีรีส์วายเตรียมนับถอยหลังรอฟินกันเลย โดย spoil จุดเริ่มต้นเรื่อง EP
ขอบคุณผู้ให้ดอกกุหลาบ 14 ดอกนะคะขอบคุณมากค่ะ
1 ที่เปิดสายป่านได้เรื่องไว้แล้วห้ามพลาดกันได้ไปต่อทุกคืน
หมดแล้วไหม
คุณยายหนูให้
วันจันทร์เริ่มตอนแรกคืนพรุ่งนี้ 4 นาทีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
<laughs>